สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมาทุกวันรวยทุกวันนะครับวันนี้จะมาหั่นปลาช่อนต้มยำนะครับลูกค้าสั่งต้มยำหกโลนะครับผมก็แยกหัวแยกพุงแยกเนื้อนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาคอมเมนต์และให้กำลังใจผมด้วยนะครับถ้าคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ได้ตอบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีกลับไปบ้านแล้วเพลียก็อาบน้ำหลับนอนไม่ได้ตอบอะครับผมถ้าไหนตอบได้ว่างๆผมจะมาแวะตอบให้นะครับโอเคไปดูกันเลยนะครับพี่มาใช่กับผมก็ได้เดี๋ยวผมขอขายปลาแป๊บนึงนะครับพี่ไหนมาครับร้อยเดียวพี่สองโลครึ่งครับหนึ่งร้อยครับผมครับโอเคไปดูต่อเลยนะครับผมน่ากินนะครับปลาช่อนมีไข่น่ากินนะครับพุงไข่พุงไข่ล้วนๆต่อไปเราจะมาหั่นเนื้อนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าเอาไป ลวกแล้วก็ขายนะครับ ไม่ได้ต้มยำเป็นหม้อนะ ลูกค้าอาจจะเอาไป ลวก แล้วก็วางเรียงบนถาดโชว์ขายครับผม สวยนะ กิโลพี่สองโล โอเค
ไม่เป็นร้อยสิบเหรอ
เนี่ยร้อยสิบแล้วนี่ร้อยสิบแหละ <laughs>
หกโล
เอากิโลพี่หกเหรอ ขายดีนะพี่นะ
ขายได้
เอาไปตากแดดก็ตากแดดก็ขายทอดขายใช่ไหม อ๋อพี่ขายกับข้าวใช่ไหม ตากแดดกี่ชั่วโมงอะพี่ แสดงว่าหมักอร่อย
ช่วงนี้จะมีทุกวันเลยมั้งเนี่ย
พรุ่งนี้มีทุกวันพี่ โอเคเกินมากี่แถมไปเลย หกร้อยหกสิบครับพี่ โอเคขอบคุณครับ โอเคครับพี่ครับ ก็เรียบร้อยนะครับผมสวยคลิป ก็ขอบคุณครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำปลาให้ดูใหม่ กับช่องมาทุกวันรวยทุกวัน ขอบคุณมากครับผม